น้ำหนักเสาเฉพาะเสาอย่างเดียวสองตันหนึ่งร้อยหกสิบห้าบวกคอนี่อยู่ประมาณไม่เกินสองตันหกอย่างเดียวทีเนี้ยพอเวลาเราเวียงเสาแล้วได้ที่เราต้องการที่จะลงเราจะเลียลงอย่างเดียว
เดี๋ยวตอนนี้เรามาชมกันอ่าสิบสองเมตรยี่เบิ้ลคอนอ่าสองชั้นเลยตอนนี้เป็นต้นอ่าเบรกอ่าข้ามเข้าในซอย มาปากกับสามสิบตันคันใหม่ตอนนี้กำลังขึ้นไปแล้วเอาเดี๋ยวชมกัน โอเคตอนนี้ขึ้นไปแล้ว น้ำหนักเสาเฉพาะเสาอย่างเดียวสองตันหนึ่งร้อยหกสิบห้าบวกคอนี่อยู่ประมาณไม่เกินสองตันหก ประมาณสองตันเจ็ดประมาณนั้นแหละคร่าวๆนะ ถ้าเบิ้ลคอสองชั้นนั้น เราจะไปจับระหว่างคอนพอดีเลยนะ เราจะไม่จับล่างถ้าเราจับถ้าสลิงเราอ่ะจับล่างนั้น เวลาเราเวลาเสามันดิ่งอ่ะไอ้ตะขอเราอ่ะมันจะไปชนกับเสาเลยทีนี้จะไปชนกับอ่าคอน เพลอเพลอคือคอนแตกเราต้องใช้สูตรนี้ถ้าเบิ้ลคอสองชั้นตรงนี้ข้ามไหมโอ้ข้ามมันจะอยู่หลังสายเลย ไปแล้วไปแล้วนี่ข้ามไปแล้วไปแล้วไปแล้วฝีมือเจาะ เออฝีมือคันนี้ที่ก่อนขับรถเจาะมาผมแหละตอนนี้ขึ้นมาขับสามสิบตันแล้วกลายเป็นว่าเจาะพลังใบกับปักพลังใบสามสิบตัน เอาดูท้ายด้วยดูท้ายรถด้วยดูท้ายรถด้วย อ่าจะมีคนดูจะมีคนดูหลังอยู่มีคนบอกอยู่ เอาเวียงไปแล้ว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 คือถ้าเราเลียลงมาให้มันไกลกว่านั้นถามว่าได้ไหมได้แต่มันจะโยกนิดนึง อ่าถ้าเราอยู่แบบว่าพอดีกับเนี่ยคือตะขอกับอ่าเคเราอ่ะคือถ้าเราถ้าเราแบบว่าเหลือแบบไม่เยอะนั้นเผื่อให้เขาชนิดนั้นอ่าเสามันจะไม่โยกทีเนี้ยพอเวลาเราเวียงเสาแล้วได้ที่เราต้องการที่จะลงเราจะเลียลงอย่างเดียว อยู่หน้าอยู่หลังอยู่หน้าอยู่หลัง อ่าโอเคอยู่ระหว่างเฟสอ่า B กับ C เหมือนกัน โอเคพอแล้วเอาลงเลย ลงแล้ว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  ดูวิธีการหมุนเสาตัวนี้นะอ่าเพราะว่าตัวนี้เป็นต้นเป็นเป็นคอไงตะเกียบเป็นปอปลาแล้วดูคอดิว่าเขาจะลงประมาณไหนถึงเขาจะหมุนหน้าเสาเพราะว่าถ้าหมุนหน้าเสาตอนนี้เลยไม่ได้ถ้าหมุนปุ๊บมันจะติดสายทันทีเลยอ่าเราต้องลงอ่าเสาไปก่อน คือลงลงในแนวดิ่งตามอ่าตามสายแรงสูงก่อนหลังจากนั้นเราค่อยบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหมุนอ่าเขาจะบิดหน้าเสาตอนไหนเนี่ยเห็นไหมเขาจะลงตามลายก่อน โอเคนะก็จะลงตามลายก่อนเอาโคนพาเข้าในหลุมก่อน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ไปจะพ้นสายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ โอเคหมดแล้วได้ละได้ละเอ็ด ไม่ได้ไม่ได้โจไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้มาติดสายติดสายต้องหมุนกลับก่อน โอเฮดโอเฮดติดโอเฮด เบิร์ดพาเสาไปหลังเลยเบิร์ด นิดเดียวนิดเดียว เอาลงได้นั่นแหละโอเคลงระหว่างช่องพอดีปุ๊บถึงที่นี้ เขาก็เลยต้องการหมุนหน้าเสาแล้วเห็นไหมมันจะไม่ติดเลยเลย ถ้าเราบิดหน้าเสาทันทีนั้นถ้าเราบิดเสาเลยตะเกียบมันจะติดสายอ่าเนี่ยคือวิธีการลงอ่าระหว่างสายคือถ้าบนคอสองชั้นอ่ะเราต้องใช้วิธีนี้ แล้วก็ทีนี้นั้นพอเราได้อ่าได้ระหว่างกึ่งกลางพอดีนั้นเราจะย่นนิดนึงเพื่อที่จะให้หมุนเสาได้ นะพอดีเลยปุ๊บหมุนไปปุ๊บถึงทีเนี้ยเขาจะเลียลงเลย อ่ามันจะมีคนเล็งอยู่หน้าเสาจะมีคนเล็งอยู่ เบน ได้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  โอเคจบภารกิจวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ